สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับช่อง Kanamorlumchannel กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมาพารีวิว พิซซ่าฮัท1150นะครับสาขาบิ๊กซีนะครับวันนี้ แล้วก็จะมาชิมกันเลยนะครับ จัดเต็มคำเลยนะ <laughs> ก็อร่อยมากครับ ให้5ดาวเลยนะครับแต่ราคาโคตรแพงเลย499วันนี้มีสปอนเซอร์จาก โบตันช็อปนะครับสปอนเซอร์นี่ดีมาก สปอนเซอร์ หลักเลยครับของทางช่องเรา นี่นะครับดูชีสนะครับ ยืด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 มาก อร่อยมาก1 2 3เมนูใหม่นะครับ ชีสนะครับดู อร่อยมาก นี่นะครับเมนูสปาเกตตี้นะครับสปาเกตตี้ไส้กรอกนะ เส้นเนี่ยจะนุ่มกรอบมากนะ ไส้กรอกนี่ก็ กรอบใช้ได้นะครับ ส่วนน้ำซอสมันมีความเข้มข้น เมนูนี้นี่สุดยอดเลย